น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั่นต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮัก เอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Day Sky กับช่วง Reaction ครับผม วันนี้ผมก็จะมา Reaction เพลง อุตส่าห์ยืนเก๊กบ่แม่นสเปค ว่าซ่าน <laughs> ของบอลลี่มังกรนะครับ จากช่องมังกรดำสตูดิโอนะครับ เพลงนี้ผมอยากจะบอกว่าผมเพิ่งรู้จักจากนะครับอาร์มชุติมาแชร์มาใน Facebook ผมก็เลยเข้าไปดูเพิ่งถูกปล่อยออกมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ประมาณนี้เมื่อกี้นี่เอง ผมก็เลยมาทำ reaction เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมผลงานเพลงพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะสนุกจะเพราะแค่ไหน อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ
คือเก่าครับ
อื้อหือ <laughs> น่ารักแต่ว่า <laughs> งง
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั่นต้อง
เฮ้ย เดี๋ยวจบพิษขี้
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั่นต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน
อ๋อ บอลลี่
อยากสานสัมพันธ์กับเธอ
น่าจะคนนี้เนาะบอลลี่ ตกใจหมดผู้หญิงร้องเมื่อกี้น่ะ เฮ้อจะเอ้ย
ก็ว่าแม่นแม่นละก็ว่าแม่นคักแล้วล่ะ สบตากันอยู่เสมอ แม่นบ่ละฮึแม่นบ่ละฮึหรืออ้ายนั้นคิดแนวใดสิเฮ็ดจังใดดีล่ะสิเริ่มจังใดดีล่ะ
เพราะอยู่เนี่ย
อยากให้อ้ายหัวใจของน้อง อยากจับจองสี่ห้องหัวใจของอ้าย
เนี่ย <laughs> ขายก๋วยเตี๋ยวยังเต้น เฮ้ยลืมเปิดไฟ
ยามเหงาบ่มีคนกอดยามคิดฮอดบ่มีคนเว้านำคิดว่าอ้ายเป็นขาประจำแต่โมเมนตัมบ่เป็นคือว่า น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั้นต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน
ว่าสั้น เฮ้อ
อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอที่ให้น้องเฮ็ดจังใดล่ะเธอได้แต่ยืนเฮ็ดหน้าเสลอย้อนเธอบ่ฮั
น่ารักอ่ะ
กกัน โอ้ยก็ว่าแม่นฮักละเนาะกะยิ้มปานนั่นละเนาะก็มันน่าใจละเนาะว่าแต่อายฮักการพัดว่าบ่แม่นสเปกทำไรคนโตเล็กๆจากเมื่อเดือนเดินนั้นสิเสกคอนใส่หัวอายนั้น
<laughs> เรื่องจริงเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> หรือว่าแค่แสดง <laughs> โอ้แต่งหน้า
ยามเหงาบ่มีคนกอดยามคิดฮอดบ่มีคนเว้านำคิดว่าอายเป็นขาประจำแต่โมเมนตัมบ่เป็นคื
โทษนะครับ แต่ว่าผู้หญิงน่ารักมากเลยอะ
อว่า
น่ารักคนละแบบแล้วสองคนอ่ะ
น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอายบอกบ่แม่นสเปกว่าสั้นต้องเฮ็ดแบบใดอายจังสิฮักกัน
อ้าว
อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอที่ให้น้องเฮ็ดจังใดล่ะเธอได้แต่ยืนเฮ็ดหน้าเสลอโอ้ยน้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าตาต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน
เออ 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 เออ
อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอที่ให้น้องเฮ็ดจังใดล่ะเธอ ได้แต่ยืนเฮ็ดหน้าเสลอย้อนเธอบ่ฮักกัน
โอ้โห ลากไปอย่างนั้นเลยเหรอ รองเท้าใช้ได้แค่วันเดียวหรือมั้ง
อุตส่าห์ยืนเก๊กอ้ายบอกบ่แม่นสเปกว่าตาต้องเฮ็ดแบบใดอ้ายจังสิฮักกัน
โอ้ ชุดแดนเซอร์เลยอะ
อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอที่ให้น้องเฮ็ด
โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับบ่แม่นสเปค ไอ้บ่แม่นเนาะอุตส่าห์ยืนเก๊กบ่แม่นสเปคว่าซ่านเนาะ ของบอลลี่มังกรนะครับจากช่องมังกรดำสตูดิโอนะครับผมก็สนุกมากๆเลยนะครับเพลงก็เพราะ MV ก็น่าดูสนุกมากตลกผม ฮาจนแบบน้ำตาไหลเลยนะครับเมื่อกี้นี่โอ้โหสุดยอดมากแต่ว่าเรื่องจริงเป็นจริงหรือเปล่าครับหรือว่าแค่การแสดงเฉยๆ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับพอดีว่าผมเจอในเพจเนาะอาร์มชุติมาแชร์มาผมก็เลย เอามาทำ reaction เลยนะครับเข้าไปดูเวลาเพิ่งไปปล่อยมาประมาณชั่วโมงกว่าๆโอเคครับสำหรับต้นฉบับนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเข้าไปรับชมไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกัน EP หน้าหรือว่านะครับหรือว่าท่านใดอยากจะแนะนำให้ผมนะครับทำ reaction เพลงอะไรสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมมาทยอยทำให้ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
ได้แต่ยืนเฮ็ดหน้าเสลอย้อนเธอบ่ฮักกัน